สวัสดีเจ้า มาปะกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้า เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาของตะวันกันก่อนนะเจ้า ตะวันนี้ที่ภาคเหนือของเฮามีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเจ้า ก็มีฝนตกเล็กน้อยทางภาคเหนือตอนล่างเจ้า ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวันนี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบห้าจุดห้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากเจ้า เรามาดูรายงานปริมาณน้ำฝนของตะวันนี้เจ้า ภาคเหนือของเฮามีฝนตกเล็กน้อยทางตอนล่างของภาค ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเจ้านี่ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยทางภาคเหนือตอนบนวัดได้ เก้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างวัดได้ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดของภาควัดได้ เก้าจุดสอง องศาเซลเซียส ที่กลุ่มงานเกษตรเจียงไฮ้ อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า เรามาดูรายงานอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณยอดดอยเจ้านี่เจ้า บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางวัดได้ สี่จุดห้า องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์วัดได้ ห้าจุดเก้า องศาเซลเซียส และกิ่วแม่ปานวัดได้ เจ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสเจ้า เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูง รวมมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ยังฮือมีลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ยังฮือบริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่ง ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนยังคงปกคลุมภาคเหนือ ยังฮือบริเวณภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็น สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเจ้า เรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแห่งเช้าสี่ชั่วโมงตั้งหน้าเจ้า ที่ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว ก็มีหมอกในตอนเจ้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่านเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และในวันนี้มีประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ฉบับที่หนึ่ง เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณภาคเหนือตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่หกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ลักษณะจะอี้ย่างฮื้อภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงฮาย ลำปูน ลำปาง พะเยา น่าน และแพร่ มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกเป็นบางพื้นที่ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ในภาคเหนือตอนบน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่อาศัยในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรง สำหรับชาวเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ตัวเจ้า และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้า หรือทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน